ฝุ่นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไง มันก็เกิดจากการเผาในที่โล่งจากกิจกรรมของเรา การจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างยั่งยืนคือการสร้างนะครับ เราเรียกว่าสร้างการตระหนักรู้ถ้าไม่อยากมีฝุ่นไม่อยากเจ็บป่วย ก็ต้องไปลดการเผา พฤติกรรมเปลี่ยน พฤติกรรมที่ปลอดภัย พฤติกรรมที่ดูแลตัวเอง พฤติกรรมที่ไป ลดแหล่งกำเนิด อันนี้ก็คือการขยับแบบเราเรียกว่าทั้งระบบนะเกิดให้ชุมชนเกิด resilience หรือเกิดการรู้รับปรับตัวที่จะแก้ปัญหาฝุ่นควันเนี่ยได้อย่างยั่งยืน เนื่องจากว่าสถานการณ์ฝุ่นควันเนี่ยมันเป็นเกิดขึ้นหลายฤดูกาลหลายช่วงเวลางั้นในความหมายก็คือว่ามันจะมีฤดูกาลฝุ่นของมันนะฮะตัวที่มันเยอะในรอบปีเนี่ยมันก็จะเยอะมากนะครับมีนาถึงเมษาเนี่ยเกือบทุกๆปีก็จะเป็นช่วงที่ภาคเหนือต้องเผชิญกับสถานการณ์ฝุ่นที่สะสมเกินค่ามาตรฐาน เหตุผลสำคัญก็คือการมีแหล่งกำเนิดคือการเผาในที่โล่งเกิดขึ้นเยอะนั่นเอง นี่คือสาเหตุหลักที่เกิดขึ้น ในพื้นที่นะครับในกระบวนการหนึ่งหลักการของการทำงานเรื่องนี้ก็คือว่าถ้าแหล่งกำเนิดมันไม่มีฝุ่นควันก็จะหายไปอยู่แล้วแต่การแก้ปัญหาในเรื่องลดแหล่งกำเนิด นะฮะพูดง่ายๆก็คือไม่ให้เกิดไฟเนี่ยมันทำได้ยากจริงๆเพราะว่าไฟเนี่ยมันเกิดจากความซับซ้อนนะหลายประการนะครับนี้เราก็เล็งเห็นในเรื่องนี้นะว่า ถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างยั่งยืนเนี่ยนะครับโดยที่ จากฐานงานวิจัยของเราที่เราศึกษาเนี่ยนะครับแล้วก็ได้รับโอกาสจากสสส.ที่ให้เราได้ทำงานในระดับพื้นที่เนี่ยเรามองว่าการจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างยั่งยืนคือการสร้างนะครับเราเรียกว่าสร้างการตระหนักรู้นะหรือเราเรียกคำว่าการรู้รับปรับตัวนะครับเราเรียกว่า community resilience นะครับให้กับชุมชนงั้นการรู้รับปรับตัวเนี่ยมันคงจะต้องเริ่มจากที่เรื่องการรู้และเข้าใจเกิดจากความรู้ที่มีที่ถูกต้องงั้นเราก็มาบรรยายในเรื่องความรู้ ก่อนว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรสถานการณ์มันเป็นยังไงนะครับแล้วผลกระทบมันส่งผล อะไรบ้างโดยเฉพาะสุขภาพนะมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ไกลตัวแล้วนะอย่างนี้นะครับก็สร้างความรู้แล้วความรู้เนี่ยก็จะไปขับเคลื่อนให้เกิดการตระหนักรู้ นะครับเรามองเห็นนะครับการตระหนักรู้ก็จะทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนทัศนคติ นะพอประชาชนหรือคนในพื้นที่เนี่ยเกิดทัศนคติที่เปลี่ยนไปเพราะเข้าใจมากขึ้นตระหนักมากขึ้นอย่างที่แม่แจ่มเองก็ใช้เครือข่ายอสม.เข้าไปดูแลเหมือนโควิดนะฮะ ท่านนายอำเภอก็มีนโยบายว่าก็ใช้กลไกเนี่ยดูแลกับ ในเรื่องผลกระทบของ PM 2.5 ด้วยนะในคนกลุ่มนี้ส่วนคนปกติอย่างเราเนี่ยหรือเด็กนักเรียนทั่วไปคนที่ ทำงานทั่วไปเนี่ยก็มีโอกาสเจ็บป่วยได้นะครับนั้นมันอาจจะไม่เจ็บป่วยวันนี้พรุ่งนี้นะแต่อาจจะเป็นสัปดาห์หน้าเดือนหน้าที่เริ่มมีการ เจ็บป่วยในโรคระบบทางเดินหายใจถ้าสูดไปบ่อยๆทุกๆปีก็มีโอกาสจะเป็น โรคเรื้อรังหรือโรคมะเร็งได้อีกส่วนหนึ่งการตระหนักรู้เนี่ยสร้างว่าเอ๊ะแล้วมันก็มีคำถามกลับนะครับว่า ฝุ่นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไงมันก็เกิดจากการเผาในที่โล่งจากกิจกรรมของเรานะครับเด็กนักเรียนก็จะเรียนรู้ไปด้วยในของโรงเรียนก็ จะหนึ่งก็คือทำให้เขาไม่ไปสร้างแหล่งกำเนิดใหม่ที่เกิดขึ้นหรือไปบอกครอบครัวหรือเป็นข้อมูลที่ย้อนกลับให้ตัวเองตระหนักว่าเอ๊ะถ้าไม่อยากมีฝุ่นไม่อยากเจ็บป่วยก็ต้องไปลดการเผาอันนี้เราคาดหวังว่าจะให้เกิดอย่างนั้นเกิดขึ้นนะสุดท้ายก็อย่างที่บอกครับว่า พฤติกรรมเปลี่ยนพฤติกรรมที่ปลอดภัยพฤติกรรมที่ดูแลตัวเองพฤติกรรมที่ไป ลดแหล่งกำเนิดอันนี้ก็คือการขยับแบบเราเรียกว่าทั้งระบบนะเกิดให้ชุมชนเกิด resilience หรือเกิดการรู้รับปรับตัวที่จะแก้ปัญหาฝุ่นควันเนี่ยได้อย่างยั่งยืนแล้วก็อย่างเป็นระบบนะครับ